สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว คู่บุญคู่กรรม วิธีเช็คสังเกตง่ายๆ คลิปนี้นะคะมาว่ากันด้วยเรื่องของคู่ที่เราคบอยู่นั้นเป็นคู่บุญหรือคู่กรรม สามารถเช็คได้ค่ะ กว่าที่คนเราจะมาพบเจอกัน เริ่มลองคบหากัน รักกัน จนกระทั่งสร้างครอบครัวร่วมกันได้นั้น ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ แถมก็ไม่ใช่ใครก็ได้อีกด้วยจริงไหมคะ ตามที่หลายคนเชื่อเกี่ยวกับเนื้อคู่ หรือว่าบุพเพสันนิวาสค่ะ โดยที่มาที่ไปของคำว่าเนื้อคู่ หรือบุพเพสันนิวาสนั้น หมายถึงคนที่เคยสร้างบุญหรือกรรมร่วมกันมา ตั้งแต่ชาติปางก่อน หรือเคยได้ใช้ชีวิตร่วมกันเป็นคู่รัก เป็นสามีภรรยากัน โดยในทางพุทธศาสนามีความเชื่อว่า บุญหรือกรรมในอดีตชาตินั้น จะส่งผลสืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบันชาติ ทำให้คู่รักนั้นได้วนกลับมาพบเจอกัน และรักกันได้อีก เนื้อคู่นั้นมีอยู่สองลักษณะ โดยมีทั้งคู่บุญและคู่กรรม จะรักกันและสนับสนุนส่งเสริมกัน หรือทำร้ายจิตใจกัน ทำลายอีกฝ่าย ให้อีกฝ่ายเสียใจนั้น ขึ้นอยู่กับว่าในอดีตชาติเราได้สร้างบุญหรือสร้างกรรมร่วมกันมา หรือพูดง่ายๆก็คือ สิ่งที่จะเป็นตัวชี้และกำหนดว่าเราเป็นคู่บุญหรือคู่กรรมนั้นก็คือ กรรมนั่นเอง หากเราสร้างกรรมดีร่วมกันมา ก็ขอยินดีด้วยค่ะ เพราะว่าจะได้เจอคู่บุญ แต่หากเราร่วมกันสร้างกรรมชั่ว หรือทำสิ่งไม่ดีต่างๆร่วมกันมา นั่นหมายความว่าเป็นคู่กรรมกันค่ะ จึงทำให้ในชาตินี้ต้องมาชดใช้กรรมต่อกัน ดังนั้นคลิปนี้จึงเสนอวิธี เผื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับคู่รักที่คบหากันอยู่ ไม่ว่าจะเป็นคู่ที่รักกันดีหวานแหวว หรือแม้แต่คู่ที่เป็นคู่กัด ทะเลาะกัน จิกกัดกันตลอดเวลา โดยสามารถสังเกตกันได้ง่ายๆ ดังต่อไปนี้เลยนะคะ อันแรกคือ คู่บุญ หากพูดถึงคู่บุญ คงจะเข้าใจว่าหมายถึง คนที่เคยทำบุญร่วมกันมา ตั้งแต่ชาติปางก่อน จึงทำให้ชาตินี้ได้กลับมาพบเจอกัน แต่จริงๆแล้ว คนที่เป็นคู่บุญกันนั้น อาจจะเคยเป็นเพื่อน เป็นญาติ เป็นคนรักกันมาก่อน หรืออาจจะเคยมีโอกาสได้รู้จักกัน ในระยะเวลาช่วงหนึ่งก็ได้ค่ะ คู่บุญจะไม่ทำร้ายกันรุนแรง ไม่สร้างปัญหา หรือไม่ทำให้อีกฝ่ายต้องรู้สึกเสียใจ หรือว่าเจ็บปวดอะไรมากนัก แต่จะมาในรูปแบบลักษณะที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน หรือมีความรู้สึกดีๆให้กันซะมากกว่า ยังไงก็ตามนะคะ ส่วนมากคนเราเกิดมามีคู่บุญกันมากมาย และไม่จำเป็นที่จะต้องมาคบกัน หรือเป็นคู่รักกันเสมอไป บางคนอาจจะแค่ผ่านเข้ามา พบเจอกัน มารักกัน มาให้การสนับสนุนช่วยเหลือ หรือมาทำให้อีกฝ่ายรู้สึกดี หรืออาจจะแค่เดินผ่านเดินสวนกัน แล้วรู้สึกถูกชะตาก็ได้ และเมื่อบุญที่เคยได้สั่งสมมานั้นหมดลง ก็มีเหตุให้คนทั้งสองต้องแยกจากกันไปนั่นเอง มาต่อกันที่คู่กรรมนะคะ คู่กรรมจะแตกต่างจากคู่บุญอย่างสิ้นเชิง มักอยู่ด้วยกันแบบกินข้าวคลุกน้ำตาซะมากกว่า และสังเกตได้ว่าอยู่ด้วยกันแล้วทรงๆ หรือว่าไม่ค่อยเจริญรุ่งเรือง ฝ่ายหนึ่งทำให้อีกฝ่ายต้องสูญเสีย ไม่ว่าจะในรูปแบบของเงินทอง ข้าวของ หรือว่าทำร้ายจิตใจ ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกเจ็บช้ำน้ำใจ เสียใจและอื่นๆ หรือต่างคนก็ต่างทำสิ่งแย่ๆใส่กันไปมา โดยที่ก็เลิกกันยากซะด้วย โดยคู่กรรมจะเกิดมาพบเจอกัน เพื่อหักล้างและทำลายกันและกัน เพื่อเป็นการชดใช้กรรมในอดีตชาติที่แต่ละคนเคยได้สร้างเอาไว้ มีคนเคยกล่าวไว้ว่า คนที่เป็นคู่เวรคู่กรรมกันนั้น ฝ่ายหนึ่งจะทำให้อีกฝ่ายหลง จนไม่สามารถถอนตัวได้ ไม่ยอมรับและไม่ยอมมองความเป็นจริง เปรียบได้กับคนหูหนวกตาบอด แม้ว่าจะโดนอีกฝ่ายทำร้ายมากแค่ไหนก็ตาม แต่เมื่อวันหนึ่งเวรกรรมที่เคยได้ทำไว้หมดลง ซึ่งก็คือการหมดเวรหมดกรรมต่อกันนั่นเอง ก็จะเริ่มค่อยๆดีขึ้น เริ่มมองเห็นความเป็นจริงได้มากขึ้น นอกเหนือจากคู่บุญคู่กรรมแล้ว ยังมีคู่แท้ด้วยค่ะ โดยคู่แท้จะเป็นคู่ที่เกิดมาเพื่อกันและกัน จะเป็นคู่ที่รักกันดี อยู่ด้วยกันแล้วมีแต่ความสุข ความเจริญก้าวหน้า สนับสนุนช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้เสมอ สามารถอยู่กันได้อย่างยืดยาว ไม่ว่าจะมีอุปสรรคหรือเรื่องร้ายๆเข้ามา แต่ก็จะสามารถผ่านพ้นกันไปได้ สำหรับใครที่อยากจะเป็นมากกว่าคู่บุญ แนะนำให้พากันไปสร้างบุญ หรือทำสิ่งดีๆร่วมกันมากๆ บ่อยๆ นอกจากจะได้ใช้เวลาร่วมกันแล้ว ยังเป็นการต่อยอดบุญ เพื่อว่าจะได้กลายมาเป็นคู่แท้กันได้ด้วยค่ะ หรือแม้แต่คู่เวรคู่กรรม หากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยอมจบ ยอมละกรรม ให้อภัยและอโหสิกรรมต่อกัน และพากันไปทำบุญ หรือทำสิ่งดีๆร่วมกันแล้ว ก็อาจจะเปลี่ยนจากคู่กรรม กลายมาเป็นคู่บุญ หรือคู่แท้ก็ได้นะคะ ยังไงก็ตามค่ะ หากคบกันแล้วยังไงก็ไม่รอด ยื้อกันต่อไปจนเหนื่อย ให้คิดซะว่าบุญและกรรมของเราในชาติก่อนทำมาร่วมกันได้ถึงเท่านี้ ตอนนี้หมดเวรหมดกรรมต่อกันแล้ว อย่าได้ถือโทษโกรธเคืองอะไรกันเลย แล้วทำจิตใจให้สบาย ปล่อยวาง พยายามใช้ชีวิตไปตามปกติ หากทำตัวเองให้ดีขึ้น พาตัวเองไปอยู่ในสังคมที่ดี เชื่อว่าจะต้องได้พบเจอคนที่ดีแน่นอนค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดวิธีเช็ค คู่บุญหรือคู่กรรมนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ